นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมือนแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ยอดมะพร้าวรายงานตัวไม่ใช่ <laughs> ผมป๋าหนุ่ยทีวีกับเขมรวันนี้ครับที่ผมพูดว่านัตถิกัมมังสมะพลังแรงกรรมในโลกอะไรนะนะที่ว่าอะไรนะแรงกรรมในโลกเสมือนแรงกรรมไม่มีเนี่ยนะ ก็ก็คงจะไม่พ้นเรื่องเขมรนะครับว่าสิ่งที่หนึ่งอยากจะบอกก็คือเรื่องของการทำเวรกรรมเอาไว้เนี่ยนะครับเรื่องนายฮุนเซนเนี่ย นะครับทั้งทั้งที่จีนเนี่ยคอยพยายามที่จะโอบอุ้มดูแลอุ้มชูอยู่มาตลอดนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จีนมักจะออกมากางปีกเอาเกล็ดมังกรกางปีกคอยโปรเทคเขมรไว้อยู่ทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องทุกราวแม้กระทั่งฝรั่งเศสที่ไม่เอาเขมรอีกแล้วเนี่ยนะครับวันนี้จีนก็ยังคงเอาเขมรอยู่นะครับจีนพยายามแสดงตัวเป็นพี่ใหญ่คอยปกป้องเขมรได้ด้วยนโยบายต่างๆ จนสุดท้ายเนี่ยนะครับเขมรก็เนรคุณจีนกันจนได้ แต่ถามว่าเรื่องนี้คนทั้งโลกรู้ไหมมันไม่รู้ไม่หมดนะครับมันก็คงจะมีคนส่วนใหญ่ที่ยังไม่รู้นะครับถ้าเกิดคนส่วนใหญ่รู้มันคงไม่มีใครมาด่าประเทศไทยหรอกก็ไปรังแกเขานะครับแต่ว่าเรามันอ่อนดอยไง เราเป็นมีพวกรัฐมนตรีขี้เกียจพวกข้าราชการเฮงซวยยังมีพวกนี้อยู่มันก็เลยอ่อนดอยแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่อ่อนดอยเลยคือจีนเนี่ยนะครับเขาโดนเขมรเนี่ย โดนหักมาสามรอบแล้วนะ รอบแรกๆก็ไม่เท่าไหร่รอบสองนี่หนักเลยนะฮะรอบสองนี่หนักสุดหนักจนกระทั่งสีจิ้นผิงถึงขั้นมีข่าวมีข่าวว่าจะทำรัฐประหารโดยให้นายพลเตียบันทำถึงขนาดเขาแสดงตัวอย่างหนังให้ดูเขาแสดงไตเติ้ลให้ดูว่ากูทำนะคือเอาเตียบันมารับเรือ และแอบดอดไปคุยกับอะไรครับเอ่อไปคุยกับจักรวุฒิอะไรเงี้ยคือโอจีก็ตอบโต้โหด นายฮุนเซนก็เลยเป๋ๆไปอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งตอนนี้เอาอีกแล้ว นะครับหันไปพึ่งพาอเมริกาเต็มตัวแล้วยังมีการขู่ว่าถ้าเกิดสมมติถึงข่าวจำเป็นจริงๆถ้าเกิดเขมรไม่ปลอดภัยเนี่ยก็จะอาจจะมีกองกำลังสหรัฐเข้ามาช่วยดูแลซึ่งนั่นหมายความว่าตบหน้าจีนฉีกแบบฉีกขาดเลยนะ ฉะนั้นผมถึงบอกว่าจีนเนี่ยเขาไม่กระโตกกระตาก การขยับของมหาอำนาจแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันสะเทือนแผ่นดินไปหมดมันมีนัยยะสำคัญสำคัญแฝงเอาไว้หมด ล่าสุดเนี่ยนะครับ จีนเนี่ยนะ เอาคืนเขมรที่สุดแสบเลยนะฮะเขาเรียกว่าคือถ้า เอฟ ซี จำคำพูดผมได้อะ ผมจะพูดเสมอว่าจีนเขาเป็นประเทศค้าขายจีนเขาไม่รบ แต่ถ้าเขาจะรบเขาจะยืมมือคนอื่นไปรบ เรื่องนี้ผมพูดตลอดนะถ้าถ้าใครเป็น เอฟ ซี ฟังแล้วนึกถึงคำพูดนี้ผมได้ผมพูดบ่อยมาก ช่วยคอมเมนต์กดหนึ่งให้ผมทีว่าจำได้ขอคอมเมนต์หน่อยนะ หนึ่งเลขหนึ่งเนี่ยผมจำได้ วันนี้จีนยืมมือเวียดนาม ไปทำสงครามนะครับกับทางเขมรเรียบร้อยแล้วโอ้โหแล้วแล้วเนียนกริบเลยเนียนกริบเลยมันเป็นข้อตกลงระหว่างกันระหว่างเวียดนามกับจีน จีนเคยมอบนะครับสิทธิพิเศษให้กับเวียดนามในการเข้าไปเป็นหัวหน้าทีมคณะเศรษฐกิจในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษหรือโครงการ ซี แอล วี คือโครงการนะครับแคนโบเดียลาวแล้วก็เวียดนาม แต่ของลาวเนี่ยจบไปหมดแล้ว ซี แอล วี เนี่ยลาวเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วเหลือแต่ของเขมรของเขมรที่กำลังจะโดนอยู่เนี่ย สุดท้ายท้ายที่สุด ความเนรคุณของนายฮุนเซนก็ทำให้จีนเนี่ยหมดความอดทนจีนเขาคิดยังไงรู้ไหม เขาคิดว่าถ้าเกิดสมมุติไปสนับสนุนทำให้ให้ทำรัฐประหารเดี๋ยวแม่งมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คุ้ม และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโลกโลกก็จะมองว่า จีนเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังให้การสนับสนุนเกิดรัฐประหาร การการขายอาวุธมันก็จะลำบากจริงไหมครับจีนก็จะเสียชื่อถือว่าเป็นการเข้าไปแทรกแซงทางการเมืองมันอาจจะผิดหลักนโยบายตั้งแต่สมัยโจเอินไหลสมัยเติ้งเสี่ยวผิง วันนี้จีนแม่งแสบมากนะครับแม่งเล่นซะสยองเลยนะฮะจีนได้จับมือกับประเทศเวียดนามปิดตำนานคาใจระหว่างจีนกับเวียดนาม คือนั่นหมายความว่านะครับเวียดนามได้รับการสนับสนุนจากจีนนะครับ ให้ไปถมทะเล จากฮาเตียนนะครับไปที่เกาะฟูกัวปิดทางออกคลองฟูนันเตโชเรียบร้อยเลย ปิดทางออกเลย ก็หมายถึงว่าปิดทางออกอ่าวไทยไงเข้าใจไหมคือคลองฟูนันเตโชเนี่ยทางเข้ามันอยู่ตอนหัวใช่ไหมแล้วเขาจะขุดตรงเข้าไปเนี่ยนะครับไปออกอ่าวไทยซึ่งตรงนั้นนะมันจะอยู่แถวแถวเกาะกงอะไรแถวๆนั้นนะนะอาจจะเลยเกาะกงไปหน่อยนึงอ่ะติดติดกับเกาะฟูกัว เสร็จทีนี้เนี่ยไอ้ตรงนั้นนะมันเป็นแนวเส้นทางทะเลของจีนเขาขีดเอาไว้เลย เขาขีดของเขาเองแล้วเขาขีดไว้นานแล้วเขาไม่สนใจนะอันโครงอันโคดคุยอะไรเขาไม่รู้เรื่องหรอกแต่เขาจะเอาตรงนี้ นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเขาสูญเสียตรงนี้โอกาสการที่จะเข้าไปจัดกิจกรรมบางอย่างในทะเลจีนใต้จีนอาจจะเสียหายเพราะมันมีช่องแคบมะละกาดักคออยู่ เสร็จทีนี้แล้วเนี่ยนะครับจีนเองเนี่ยเขาก็เลยจับมือกันว่าเอางี้ไหม เวียดนามมึงไปจัดการตรงนี้ไปถมทะเลแล้วเดี๋ยวกูจัดการส่วนทุนเทินเดี๋ยวกูออกให้ เวียดนามบอกโหพอดีเลยลูกพี่ผมต้องการตรงนี้พอดีเลยถ้ามีไอ้เฮียนี่เปิดทางอยู่ชีวิตคนเวียดนามหลับไม่เป็นสุขเพราะว่าอะไรครับเพราะควงฟูนันเตโชมันจะดูดเรือไปเข้าเขมรหมดไงไอ้ระวังขับระวังขับหมื่นตันสองหมื่นตันห้าหมื่นตันเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปที่คลองฟูนันเตโชเขมรขาดไอ้เวียดนามขาดรายได้ แน่นอนครับสิ่งนี้ต่างหากที่เวียดนามเขาบอกผมรอเฮียพูดคำนี้มานานแล้วงั้นผมเอาเลยนะแล้วไม่รอช้าครับเวียดนามแม่งทำแล้วแม่งทำแบบเงียบๆโดยที่ใครไม่รู้เขมรก็ไม่กล้าพูดถึงเนี่ยวันนี้เขมรถ้าคนเขมรแม่งรู้นะโอ้โหกูบอกตรงๆฮุนเซนมึงก็จะอยู่ลำบากงั้นวิธีการเอาคืนของจีนในรูปแบบเนี้ย มันเป็นการบีบเขาเรียกว่าทรมานฮุนเซนคือค่อยๆบีบให้ตายไปเรื่อยๆตายไปอย่างช้าๆโอ้โหลูกไม้นี้ของจีนนี่แม่งโคตรโหดเหี้ยมเลย โหดเหี้ยมจริงๆยิ่งยิ่งยิ่งกว่ายิงจรวดใส่อีกนะยิ่งกว่าเอาทหารเข้าไปลบฆ่าฟันลบพุ่งกันนะบีบให้ฮุนเซนค่อยๆตายไปด้วยตัวเอง ไปไม่รอดอ่ะคุณคิดดูเดี๋ยแล้วเวียดนามบอกได้เวลาสางแค้นแล้วพวกเรา และเกาะฟูกัวจริงๆมันก็เป็นเกาะของเขมร แต่ไอ้ฮุนเซนมันไปเซ็นยกมอบเกาะฟูกัวให้เวียดนามไปเพื่อแลกกับตำแหน่งรัฐมนตรีตอนนั้นนะที่มันเป็นนะนั่นแหละ สมัยฮุนเซนเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะไอ้ฮุนเซนเซ็นไว้เลยโลก YouTube ก็มีจริงไหมครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้คนเขมรแม่งเป็นไงมึงสิ้นชาติแล้ววันนี้มึงทำอะไรไม่ได้แล้วมึงมีทางออกทางทะเลมึงก็เหมือนกับมึงไม่มีวันนี้ วันนี้นะครับเขมรมันไปแก้ผิดทาง มันไปแก้ตรงท่าเรือเลียม มันกำลังจะพยายามเอากองเรือของสหรัฐเข้ามา แต่มันเข้ามาเต็มๆไม่ได้มันไม่กล้าแสดงออกเต็มๆมันก็วางแผนอยู่กับสหรัฐว่าจะเอาเข้ามายังไง สหรัฐก็ต้องการเข้าที่จะมาต้องการเข้ามาอยู่แถวๆฐานท่าเรือเลียมเพื่อป้องกันเรื่องท่าเรือเลียมนะครับที่จะให้ประโยชน์กับจีนมาก แล้วจีนมันคงยอมไม่ได้ จีนเขาก็เลยดัดสันดานไงไปปิดตรงนี้เลยทางออกของคลองฟูนันเตโชติดกับเกาะฟูกัว <laughs> เป็นไงเขมร สบายดีเลย <laughs> จริงไหมครับนี่คือไม้ไม้อันโหดเหี้ยมจริงๆของของประเทศจีนเขาเลยนะแล้วเป็นอะไรที่ทรมานมากแล้วผมบอกได้เลยนะวันนี้เขมรมีทะเลก็เหมือนไม่มีทะเล ตรงหัวส่วนไอ้ส่วนท้ายของของเกาะฟูกัวที่เป็นทางออกของคลองฟูนันเตโชตอนนี้จบแล้ว เหลืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะถูกเอาดินน้ำมันอุดเรียบร้อยแล้วอันวาไม่มีสิทธิ์มาหลอยหลัง แต่ด้านหน้านี่นะครับไอ้ด้านหน้าเนี่ยที่อยู่แถวแถวท่าเรือเลียมเนี่ยไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะรอดูจีนว่าจีนเขาจะใช้มาตรการอะไรขึ้นมาจัดการกับตรงท่าเรือเลียม แล้วท่าเรือนี้ใครยึดได้นี่ก็สบายไปเลยเพราะมันมีระบบโลจิสติกอยู่ด้วยนะครับการขนส่งผมว่าจีนเขาไม่ปล่อยตรงนี้แน่นอน นะครับเพราะเขาลงทุนไปเยอะอเมริกาก็ยังไม่กล้าเข้า ไม่ใช่ว่าเขาจะกล้าแล้วเขาจะมีของดียังไงเขาก็ไม่กล้าเข้า เพราะการทำสงครามข้ามทวีปเนี่ยมันใช้เงินมหาศาลอเมริกาไม่มีเงินขนาดนั้นที่จะไปทำสงคราม ดังนั้นตอนนี้จีนแม่งได้เปรียบ เรามาถูกทางแล้วใครชนะเราก็ยืนอยู่ฝั่งนั้นจบแล้ว เอาละครับคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับนายฮุนเซนและครอบครัวด้วยนะครับอยู่กันให้ชื้นๆกันไปนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยจะไม่ได้อยู่กันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ